สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับ Rock Channel สนุกกับมือถือนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการใส่ข้อความให้ภาพถ่ายของเรานะครับ ผมไปเจอแอปตัวหนึ่ง แอปไฟล์เล็ก แล้วก็โฆษณาน้อยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานครบครันเลยนะครับสำหรับใส่ตัวหนังสือให้กับภาพถ่ายที่เราถ่ายเองนะครับ ใส่ได้ทั้งขอบข้อความใส่ได้ทั้งเงาข้อความนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเยอะมีแบบตัวอักษรให้เลือกเยอะเหมือนกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Play Store คลิก ค้นหาแอปและเกม ให้พิมพ์คำว่า เพิ่ม ข้อ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันแรกเลยนะครับที่โลโก้สีฟ้าเป็น รูปตัว T และมีตัวบวกอยู่ข้างหน้านะครับ คลิกเข้าไป คลิกติดตั้งนะครับ ไฟล์แค่ 7 เมกเองนะครับ ไฟล์เล็กนิดเดียว แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างจะครบครันเลยนะครับ รอสักครู่ให้เครื่องทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทำการเปิด แอปขึ้นมา อนุญาตให้เพิ่มข้อความ เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ คลิก อนุญาตนะครับ ยินดีต้อนรับเลือกพื้นหลังนะครับ เราจะทำการเลือกรูปภาพที่เราได้ถ่ายเอาไว้นะครับ คลิกรูปภาพที่คุณต้องการนำมาใส่ข้อความนะครับ ผมเลือกรูปภาพนี้แล้วกัน แตะที่นี่เพื่อเพิ่มข้อความนะครับ เป็นรูปตัวทีนะครับ คลิกเข้าไป พิมพ์ข้อความที่คุณต้องการ ผมเลือกคำว่าสวัสดียามเช้านะครับ หลังจากพิมพ์ข้อความที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ทำ ด้านบนสุดขวามือนะครับ แล้วเขาจะขึ้นมาว่าหาเครื่องมือแต่งภาพทั้งหมดได้ที่นี่นะครับ คลิกรับทราบ แถบเครื่องมือจะอยู่ด้านล่างเลยล่างสุดเลยนะครับ ตอนนี้อันดับแรกเราไปเลือกที่ ขนาด ของตัวหนังสือก่อนนะครับ คลิกที่ กรอบสี่เหลี่ยมด้าน ขวามือด้านล่างนะครับ ดึงลงมาคลิกแล้วก็ดึงลงมา เปลี่ยนตำแหน่งคลิกที่ตรงกลางนะครับ คลิกที่ตรงกลาง ตัวหนังสือของเรานะครับ เลื่อนขึ้นไป เลือกฟอนต์นะครับ คลิกที่โบนัสนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ ภาษาไทย เห็นไหมครับ จากตัว ABC จะเปลี่ยนเป็นกขคแล้วนะครับ เราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เลื่อนมา เลื่อนไปทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ผมเลือกที่ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าฟอนต์ภาษาไทยของเราได้เปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้มา เปลี่ยนสีกัน เลือกสีนะครับ เลือกที่จานสีนะครับ ด้านล่าง ผมต้องการให้เป็นสีสันที่สดใส คลิกที่ แถบสีแล้วเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ก็จะเป็นสีที่เราต้องการ ลองเลือก สีดูนะครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้สีถ้าเราเลือกสีที่มันสว่างสว่างมันก็จะกลืนไปกับท้องฟ้านะครับ เราสามารถที่จะใส่ขอบให้ได้นะครับ เลือก ที่ข้างๆจานสีลายเส้นที่นะครับ คลิก ผมจะใส่ลายเส้นให้เป็นสี ขาว ขนาดลายเส้นก็สามารถตั้งได้นะครับ ที่แถบ ตัวเลื่อนที่มีเลข10อยู่นะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวาได้นะครับ เลื่อนมาทางซ้ายขอบก็จะเล็กลง เลื่อนมาทางขวาขอบก็จะใหญ่ขึ้น เรายังสามารถปรับความห่างนะครับ ปรับตำแหน่ง หมุนให้เป็น perspective ได้นะครับทำให้โค้งได้เราจะลองใส่เงาดูนะครับ คลิกที่ เงานะครับ เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือมันลอยออกมาจากภาพได้ ถ้าเราใส่เงาให้ คลิก มีให้ปรับ2จุดนะครับ2แถบที่เลื่อนได้ลองปรับดูนะครับ ตัวหนังสือของเราก็จะลอย เป็น3มิติขึ้นมานะครับ เข้าไปดูที่ฟังก์ชัน perspective นะครับ ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง เห็นไหมครับ คลิกมุมซ้ายเลื่อนเข้าเลื่อนออก สามารถที่จะทำให้ตัวหนังสือ เหมือนกับกำลังจะ วิ่งทะลุรูปภาพเข้าไปนะครับ ท่านครบเหมือนแอปโปรหลายๆตัวเลยนะครับ เราสามารถจะแตะที่ตรงกลางตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เลื่อนไปในจุดที่เราต้องการ ได้นะครับ นอกจาก edit ตกแต่งตัวหนังสือตามที่เราต้องการนะครับ ด้วยการตั้งค่าต่างๆด้วยตัวเอง มีสไตล์นะครับ ที่เป็นแบบสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้ด้วย คลิกที่สไตล์ เห็นไหมครับ จะมีให้เลือกสไตล์ต่างๆ มีอยู่ 4-5 แบบนะครับ ลองเลือกดูนะครับ ทำให้โค้ง พื้นที่ด้านหลังนะครับ ใส่กรอบให้ ไล่สีให้เรา ลายเส้น เราจะคลิกกลับไปที่เดิมกัน คลิกที่ปุ่มย้อนกลับด้านบนนะครับ ถ้าเรา ไม่ต้องการสิ่งที่เรา edit ไปต้องการให้กลับมาที่เดิมนะครับ คลิกที่รูปแบบนะครับ มีอีกฟังก์ชันหนึ่งการไล่สี gradient นะครับ gradient คลิกที่ gradient สีตัวหนังสือเป็นสีเดียว มันธรรมดาไปนะครับธรรมดาไปโลกไม่จำ ผมคลิกที่ gradient ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะไล่เฉดสีให้เรา ขอบยังเหมือนเดิม เงายังเหมือนเดิมคลิกได้เลยว่าจะเอา ไล่สีให้ กี่โทนสีเข้าไปนะครับ หลังจากที่ เรา edit ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอใจละ จะใช้อันนี้ละ วิธีการ export ไฟล์ออกไปนะครับ คลิกที่ปุ่มลูกศรด้านบนขวามือนะครับคลิก แอปก็จะถามว่าแก้ไขเสร็จแล้วเหรอคลิกตอบว่าใช่ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าแตะที่นี่เพื่อบันทึกรูปภาพนะครับคลิก บันทึกรูปภาพ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็คลิกรับทราบ ตอนนี้ไฟล์ก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ รูปภาพที่เราถ่ายเอง แล้วก็ใส่ข้อความเองก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ สามารถนำไปใช้งานได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การเพิ่มข้อความให้กับรูปภาพของเราเองนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตาม ช่องของผมด้วยแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็จะนำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์มาแชร์มาบอกกันนะครับสวัสดีครับ